อู้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวลาวและชาวต่างประเทศทุกคนครับพี่น้อง มื้อนี้เอาเต็มๆเลย โอ้ย มามา อืม สวยเลยครับโอ้ มาพาคิดดูมาเนี่ย ข้างหน้าครับโอ้ นี่ครับ อู้เสือน้อยครับพี่น้อง มามามา อืม เสือน้อยมานะอู้คักๆเลย อืม อืม โอ้ มาสดเลยครับคำนี้ เอาขันหน้าเสื้อนำครับ อู้มามามา ฮู้ฮู้ เจียวคนๆเลยครับ มามามา อืม อืม อู้ จุเลยครับคำนี้ มามามา อู้ย อาคิริโอ สุดๆเลยครับคำนี้ อืม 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 อ๋อหมูน้อยครับ คักเลยครับเนี่ย โอ้ อืม อืม นะคำนี้ง่ายเลยครับนี่ กันหน้าเข้าไปน้ำ อู้ อืม ขอโทษขออภัยผู้กินดิบนะครับ อืม โอ้ดิบเขาอ่ะเนี่ย อืม อืม เข้ามาแล้วครับวันนี้ คุยเขาแล้วครับ โอ้ย ขันหน้านำ นี่จำลงไปแล้วครับ โอ้ยเจียวเหนียวๆ